สมภพ
นี่แกกำลังจะทำอะไรเนี่ยพี่พร
ไม่ใช่อย่างที่สมภพเห็นนะ ฟังพี่ก่อนนะสมภพ
นี่ ก็เห็นอยู่ตามตาเลยพี่มันจะปั้มน้องสมคิดอยู่เนี่ยพี่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะสมภพ
นี่ข้าไม่รู้เลยพี่จะทำอะไรพ่อ พ่อพ่อสรศักดิ์พ่อ
สมภพ
พ่อพ่อครับ
อะไรวะ
พ่อ
เสียงดังเอะอะโวยวาย
เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วพ่อ
เกิดเรื่องอะไร
นี่ พี่พรกำลังปั้มน้องสมพิษพ่อ ไม่จริงผมเห็นตามตาเลยเมื่อกี้
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ฟังน้องไว้พ้น
เบาเบาเอาน้ำหนักเลยพ่อ
ลูกแกแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน พิษ
คุณมาก
ลูกแกเหรอ
ลูกฉัน
นึกก็ไม่ใช่ลูกกันสิถ้าไม่ใช่ลูกก็ตังค์ไปเปิดรีสอร์ทเลยไป
ทำไม ฮะ
เห็นกอดกันเนี่ยลูกนะ อย่าคิดอย่างอื่นรักกันเลย
รักกัน คุณมาค่ะ
ว่าไงจะส่งพิษโอ้โหไม่น่าเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเลย
ลูก
เอา
ถามจริงเหรอ
ว่ายังไง
แกฟังเขารู้เรื่องเหรอ
รู้รู้รู้บ้านนี้ฉันตั้งสารพระภูมิเอง
อ๋อ แกตัดถึงได้บ้าบอกกันขนาดเนี้ยไงทั้งบ้าน
เกิดอะไรขึ้น เอาดีๆลูกครับผม
คุณพ่อค่ะสมผิดเนี่ยนะคะนั่งแต่งเนื้อแต่งตัวในห้องดีๆค่ะคุณพ่อค่ะ
นะคะพ่อ
ไอพี่สมพรนะคะ
ป่าไปเลยพร
มาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะคุณพ่อขอความหนูค่ะคุณพ่อค่ะ
โอ้ทำไม ทำไมไม่เป็นพ่อ
พ่อ
คุณพ่อ
แกพูดอะไรเนี่ย
หนูรู้คุณพ่อแล้วจ้ะ
ล้อเล่น เอาอย่างนี้ แล้วจะพบจะไปเห็นเหตุการณ์ยังไงลูก
นี่ก็คือนี่พ่อนะ คือผมเนี่ย ก็จะลงมาหาพี่พร จะมาดูว่าทำงานบ้านอะไรเสร็จหรือยังพอนี่กำลังเดินมา เห็นพี่พรกำลังไล่ปั้มน้องสมพิษมาพอดีเลยก็เรียกพ่อมา
เอาอย่างนี้
เมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจัดการให้สมพิษดูกระโปรงเก่าจังเลยลูกเอาอย่างนี้ลูก
ค่ะ
ไปเอาตังค์บนหัวเตียงนะลูกนะไปตัดกระโปรงใหม่
หัวเตียง ตัดใหม่เลยนะคุณพ่อ
ตัดใหม่ลูกนะจ๊ะเอาตัดสวยๆนะลูกนะ
สวยๆเลยนะคะ
เอาไม่เอาสีบานเย็นแล้ว
เอาสีอะไร
เอาสีส้มให้เหมือนกับน้อง
อ๋อเหมือนกันเลยนะคะคุณพ่อค่ะ
เออเอาน้องโพสโพสจะไปไหนหรือเปล่าลูกนะ
ก็พบว่าพบจะไปเที่ยวห้างนะครับ
จะไปเที่ยวห้าง
ครับพ่อ
จะไปเที่ยวห้าง มีตังค์ไหม
ยังไม่มีเลยกะจะขอพ่อพอดีเลย
จะขอพ่อ
ใช่ครับพ่อ
ยืมก่อนสองร้อย
โอ้นี่พ่อ
ยืมใครเนี่ย
ยืมเสือกอ่ะ
ยืมเท่าไหร
สองร้อย
มีอยู่ร้อยเดียว แกเอาไปก่อน
ทำไม
ร้อยหนึ่ง
เออ
ไปร้อยนะ
ไหนละตังค์
กับสมมุติแน่เป็นเรื่อง
โอ้ยนี่เกสิงห์บุรีเขาสมมุติไม่เป็น
ไม่ได้เอาตังค์มาอยู่
ไม่เอาตังค์มาเออเออเออแล้วลูกนะ
ไม่ได้ตังค์มาเออ
อยากจะได้อะไรไปซื้อให้เรียบร้อย
จะให้เป็นร้อยไม่เอา
ไปเอาตังค์ที่หัวเตียงพ่อนะลูกนะ
ตังค์ที่หัวเตียงใช่ไหมพ่อ
จ้าหรอสมพิษรู้ที่ไหม
รู้ค่ะ
รู้แน่นะ
รู้ค่ะ
หรือถ้าไม่รู้จะไปเอากับพ่อ ไปเอาตังค์สิไปเอาตังค์สิ
เอาตังเอาตังเอาตัง
เอางี้พ่อ เดี๋ยวผมพาน้องสมพิษไปเองเอานี้พ่อจัดการให้ไอ้พอให้หนักๆเลยนะพ่อนะ
อ่ะ พ่อจัดการให้นะ
ครับถ้างั้นผมไปก่อนพ่อสวัสดีครับ
คุณพ่อคะเอาเบาะเบาะพอใช้งานได้แล้วคุณพ่อคะ
แต่ตัวเองเขาดีลูกนะ
ไป
สมพิษลูกไป
ไปเลย
เวลาลูกไป
ไปนะพ่อนะ
จ้าลูกไป